มื้อนี้นะคะปุ๋ยก็จะมาทำความสะอาดบ้านกันค่ะมื้อนี้มีลูกน้องนะคะ เด็กน้อย2คนค่ะ พอดีเพิ่นปิดเรียนเนาะค่ะ ก็เลยเอาเพิ่นมาซอยนำนะคะ เล่นกับไผ ฮะ เล่นกับผู้ใด เล่นผู้เดียวบ่
เดี๋ยวมันก็เชื่อคนเก่า
เอิ้นไอดีเบิ่งไว้
เดี๋ยวราชามาก็มา
มื้อนี้ปุ้ยก็จะมาอนามัยบ้านเจ้าของเนาะค่ะทุกคนหลังจากที่ไปเฮ็ดทำความสะอาดบ้านพ่อใหญ่กี้แล้วนะคะรกขนาดจ้าแต่ว่าเฮือนเจ้าของก็รกบ่แพ้กันค่ะผัวเมียคู่นี้ก็สิพอปานกันเด้เนาะจ้าเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะค่ะหญ้าก็จะขึ้นเร็วๆนะคะยาวเร็วคักขนาดบริเวณข้างบ้านนี่ปุ้ยก็บ่ได้ทำความสะอาดมาเป็นเดือนแล้วเนาะจ้าก่อนหน้านั้นปุ้ยก็ได้ทำความสะอาดบริเวณหน้าบ้านเนาะจ้าซึ่งหญ้ามันขึ้นเร็วแฮงนะคะ2อาทิตย์ที่แล้วปุ้ยเพิ่งจะเกี่ยวไปเนาะค่ะบัดทีนี้อาทิตย์ต่อมาคุณตาเพิ่นก็เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดแต่ว่าบริเวณข้างบ้านนี่เฮาบ่ทันได้เฮ็ดเลยเนาะจ้าถามว่ามาเฮือนดูบ่ก็มาดูอยู่เด้อจ้าแต่ว่าบ่ได้มาเฮ็ดเวียกเฮือนเลยนะคะมาตัดคลิปพากย์เสียงเสร็จแล้วก็ไปเนาะจ้าถ้าหากว่ามื้อใดมานอนบ้านเนาะจ้าก็ค่ำพุ่นละจ้าประมาณ2ทุ่มกินข้าวกินน้ำแล้วเฮาจั่งสิได้มาแต่นาถ้ามานอนบ้านก็ตื่นสายแหน่เด้อจ้าตื่น6โมงนะคะเพราะว่าบ่ได้นึ่งข้าวเนาะจ้าพอตื่นแล้วเนาะจ้าเฮาก็จะออกไปนาเลยนะคะทุกคนก็จะบ่ได้อยู่ต่อค่ะไปเข้าห้องน้ำห้องท่าล้างหน้าแปรงฟันอยู่นาพุ่นโดยส่วนมากแล้วเฮาก็จะบ่ค่อยได้อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอยู่บ้านปานใดเด้อจ้าบริเวณด้านข้างเฮาเทซีเมนต์บ่เบิดเนาะจ้ามันก็เลยเกิดหญ้าขึ้นมาแบบนี้นะคะปุ้ยก็ได้เอาต้นติ้วเนาะจ้ามาปลูกไว้2ต้นนะคะปีที่แล้วเนาะจ้าต้นติ้วยังต้นน้อยๆอยู่เลยค่ะปีนี้ต้นสูงท่วมหัวแล้วเด้มื้อนี้พากย์เสียงปุ้ยคัดจมูกแฮงบักอย่างคักค่ะทุกคนเสียงก็อาจจะเว้าบ่ค่อยชัดปานใดเด้อจ้าเฮือนซานที่ปุ้ยอยู่เนาะจ้าหลังคาคือแบบแทบจะชนกันเลยนะคะแออัดมากๆเลยนี่ล่ะค่ะก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะที่เฮ็ดให้เฮาออกไปอยู่นาเนาะจ้าเนื่องจากว่าหลังคาเฮือนชนกันนะคะจะเสียงดังก็บ่ได้เนาะจ้าจะเปิดเพลงดังๆจั่งซี้ก็บ่ได้นะคะเกรงใจเฮือนข้างๆที่ดินพื้นนี้ก็เป็นของพ่อโตแม่โตเด้อจ้าเพิ่นก็ตั้งใจว่าให้ลูกนะคะปลูกเฮือนอยู่ใกล้ๆกันเนาะจ้าบ่อยากให้ลูกให้หลานแตกแยกกันไปทางอื่นเนาะค่ะทุกคนอยากให้จุ่มกันไว้จะได้มีความฮักความสามัคคีกันเวลามีปัญหาอิหยังกันเนาะจ้าก็สามารถปรึกษาหารือกันได้ซุมของปุ๋ยก็จะจุ่มกันอยู่4หลังค่ะเป็นญาติพี่น้องกันนะคะก็จะเป็นเฮือนน้าอีก3หลังเนาะค่ะแล้วก็เฮือนปุ๋ยหลังนึงพอถอนต้นหญ้าออกก็โล่งขึ้นมาหลายเลยค่ะกกบักเกษตรก็เกิดจนว่าใหญ่นะคะทุกคนกกบักเกษตรนี่ใหญ่ไวแฮงคักหุบหญ้าออกมาเนาะจ้าได้ตั้งว่า2หอบพุ่นก็จะมีเครือมันนำเด้อจ้าจักว่าแม่นมันอีหยังดอกเครือสิออกสีแหล่ๆก็บ่แหล่เนาะจ้าเป็นมันพร้าวนั่นล่ะบริเวณด้านข้างบ้านนี่เนาะจ้าแต่ก่อนปุ๋ยเอาไว้ถ้าตากเสื้อผ้านะคะก็จะมีราวตากผ้าที่เป็นเหล็กเนาะจ้าอยู่อันนึงนะคะทุกมื้อนี้ก็บ่ได้ใช้งานแล้วจ้าขี้ฝุ่นหลายแฮงค่ะขนาดนะคะพอดีตรงข้ามบ้านปุ๋ยค่ะเป็นโรงสีเนาะค่ะเป็นโรงสีขาวของน้านี่แหละนะคะก็จะมีฝุ่นพัดเข้ามาเนาะค่ะก็จะคันคายแหน่จักหน่อยนะคะเวลามากับมันปัดมันกวาดเอาค่ะบริเวณหน้าบ้านก็ได้เพราะว่าโรงสีข้าวเนาะจ้าเฮาก็สีข้าวกินนำกันนี่ล่ะก็น้าเพิ่นเป็นคนสีให้กินค่ะ กะละมังอันนี้เฮาก็เอาตั้งไว้เลยเนาะจ้า เวลาที่ฝนตกลงมานะคะ น้ำมันก็จะมาขังอยู่นี่ล่ะค่ะ ปุ๋ยก็จะเอาไว้ถ้าล้างถ้วยล้างหยังเนาะค่ะ ลางเทื่อก็เอาไปล้างหน้านะคะ เพราะว่าค่ะน้ำอยู่บ้านปุ๋ยมันเค็มนะคะทุกคน พอน้ำมันเค็มเนาะจ้า เฮาเอามาล้างหน้านี่ก็เป็นสิวซั้นตั่ว น้าลาวมานั่งอยู่นี่เนาะจ้า ลาวบอกว่าตัดถิ่มซะเด้อกกบักหุ่งนั่น ลาวว่านะคะ มันบ่เป็นหน่วยดอกลาวว่า ก็บ่เป็นหน่วยอีหลีจ้า ปลูกมา 2 ปีแล้วเด้ค่ะทุกคน นี่ปีที่ 2 แล้ว ก็เลยตัดถิ่มไปต้นหนึ่งเนาะจ้า ส่วนอีกต้นหนึ่งก็ยังจ่งไว้อยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่นออกหน่วยให้ได้กินอยู่ค่ะ เอาไว้ถ้าตำส้มตำหยังก็ได้ อีกปัญหาหลักๆที่บ่ได้อยู่เฮือนนั่นก็คือน้ำนั่นเองนะคะทุกคน เฮือนปุ๋ยอะค่ะ น้ำบ่ออกเนาะค่ะ หมู่บ้านที่ปุ๋ยอยู่บ่มีน้ำประปานะคะทุกคน ก็คือจะใช้น้ำจากบ่อดินเนาะค่ะ เจาะน้ำบาดาลเฮือนไผเฮือนมันนะคะ ก็จะใช้น้ำไดเนาะจ้า ใช้ซัมเมอร์ เฮือนปุ๋ยบ่ทันได้เจาะใหม่เนาะจ้า มันเป็นบ่อน้อยนะคะ ตั้งแต่สมัยใดล่ะค่ะทุกคน ตั้งแต่ปุ๋ยจำความได้พู้น พอเฮาเจาะน้ำบ่อน้อยเนาะค่ะ พอฮอดยามแล้งนะคะ น้ำก็จะเบิดค่ะ บ่พอใช้นะคะ ปีนี้ในช่วงหน้าแล้งเนาะจ้า หลายๆครัวเรือนนี่เดือดร้อนกันบักอย่างคักเลยนะคะ บางคนก็ให้เขามาเจาะน้ำให้ใหม่เนาะค่ะ เจาะแล้วก็บ่พ้อตาน้ำก็มีนะคะ คือจั่งเฮือนปุ๋ยนี่เนาะจ้า บ่ได้เจาะน้ำนะคะทุกคน ก็คือใช้ไปตามมีตามเกิดนั่นล่ะนะคะ พอน้ำบ่ออกเฮาก็ออกไปอยู่นาจ้า บัดทีนี้อยู่บ้านปุ๋ยก็เลยใช้น้ำนำเฮือนน้าเนาะค่ะ นี่ก็จะรอให้ช่วงหน้าฝน ให้ฝนตกหนักๆซะก่อนเนาะจ้า เฮาจั่งสิลองเปิดน้ำของเฮาเบิ่งนะคะ ก็หวังว่ามันจะออกเด้อจ้า เพราะว่าปั๊มน้ำเฮาก็ยังใช้ได้อยู่ ปีนี้บริเวณใกล้เคียงหมู่บ้านปุ๋ยเนาะค่ะ เขาปลูกข้าวโพดกันหลายเลยนะคะ บางคนก็เจาะบ่อน้ำบ่อใหญ่ๆเนาะค่ะ เพื่อที่จะให้เพียงพอสำหรับการเฮ็ดเกษตร ก็เลยส่งผลกระทบให้หลายๆเฮือนเนาะจ้า ขาดแคลนน้ำใช้นะคะ พอทำความสะอาดข้างบ้านแล้วเนาะจ้า เฮาก็จะมาทำความสะอาดห้องน้ำต่อนะคะทุกคน นี่ล่ะค่ะ ห้องน้ำอยู่บ้านปุ๋ยก็จะเป็นแบบนี้แหละนะคะทุกคน ห้องน้ำนี่ก็บ่แม่นว่าเฮ็ดดนแฮงเด้ค่ะ ก็บ่ทันดนหลายปีนะคะ เป็นช่วงที่ปุ๋ยอยู่กรุงเทพฯเนาะค่ะ ปุ๋ยส่งเงินมาให้พ่อกับแม่เฮ็ดห้องน้ำนะคะ บัดทีนี้จ้า เพิ่นเฮ็ดแยกเป็นสองห้องค่ะ เป็นห้องส้วมห้องหนึ่ง แล้วก็ห้องอาบน้ำห้องหนึ่ง ไปๆมาๆค่ะ ห้องอาบน้ำบ่ได้ใช้งานเลยนะคะ กลายเป็นห้องเก็บของไปแล้วเรียบร้อย ก็เลยเหลือตั้งแต่ห้องส้วมอันนี้เนาะค่ะ ปุ๋ยบ่ประทับใจเลยนะคะ เพราะว่าประตูห้องน้ำค่ะ บ่ได้ดังใจปุ๋ยเลย สิเอาประตูห้องน้ำสำเร็จเพิ่นก็บ่เอาเนาะจ้า ผัดให้ช่างเฮ็ดโครงขึ้นเนาะจ้า แล้วเอาสังกะสีเหลี่ยมมาตีเอา โอ้ย จั่งแม่น บัดทีนี้พอเฮ็ดห้องน้ำแยกเป็นสองห้องแบบนี้ค่ะทุกคน มันก็เปลืองงบนะคะ ก็เบิ่งเด้อจ้า กระเบื้องติดก็บ่แล้ว บัดทีนี้เฮ็ดห้องน้ำเบิดตั้งว่า 15,000 พู้นจ้า ปุ๋ยก็เบิดคำสิเว้าคือกัน จะแคบจะกว้างก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่ามันบ่ถูกใจปุ๋ยหม่องนี้แหละค่ะ มันบ่คือ ห้องน้ำอยู่นาเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้า แยกเป็นห้องอาบน้ำห้องหนึ่ง ห้องส้วมห้องหนึ่ง เฮาก็เลยว่าเฮาบ่เอาแบบนั้นจ้า เฮาบ่มัก เฮาหนหวยเวลาสิเข้าห้องน้ำสิอาบน้ำจั่งซี้นาจ้า คนเฮาสิอาบน้ำมันก็ต้องปวดเยี่ยวแหละ ปุ๋ยว่ายังสิเข้าไปเยี่ยวอีกห้องหนึ่ง แล้วก็ย่างมาอาบน้ำอีกห้องหนึ่งอยู่ เฮาก็เลยว่าเอาห้องเดียวไปโลดเนาะจ้า ประหยัดงบพร้อมนะคะ เฮาก็บ่ต้องเสียเงินซื้อค่าของเพิ่ม แถมเฮาก็ได้ใช้ห้องน้ำกว้างๆเนาะจ้า พื้นที่ใช้สอยหลายบักอย่างคัก โตอยู่เฮือนนี่ติจ้า อีกห้องหนึ่งผัดกลายเป็นห้องเก็บของไปแล้วเรียบร้อย บ่เห็นได้ใช้งานซ้ำ พ่อบอกว่าถ้าหากว่าเอาประตูสำเร็จเนาะจ้ะ ก็คือมันบ่ทนจั่งซี้นะจ้ะ ประตูแบบนี้มันทนกว่าเพิ่นว่านะคะ ก็เลยเออแล้วแต่เจ้า ก็เลยว่าความทนนั้นทนอีหลีอยู่จ้ะ ตั้งแต่มื้อเฮ็ดแล้วนะคะ จนฮอดมื้อนี้บ่ทันได้พังพอเทื่ออยู่ ล้างห้องน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ เฮาก็จะอาบน้ำอาบท่าเลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาซักเสื้อผ้าค่ะ บางคนก็สงสัยเนาะจ้ะว่าปุ๋ยกับพ่อใหญ่กี้เอาเวลาใดไปอยู่นำกันนะคะ อันที่จริงก็คือปุ๋ยบ่ได้นอนนาทุกมื้อเด้อค่ะ ปุ๋ยก็มานอนบ้านดูนะคะทุกคน บางเทื่อก็มานอนสองคืนเนาะจ้ะ นอนนาคืนหนึ่งจั่งซี้แหม บางเทื่อพ่อใหญ่กี้ก็มานอนอยู่พี้ล่ะค่ะ เวลาที่ปุ๋ยอยู่นำกันกับพ่อใหญ่กี้ ปุ๋ยจะบ่ค่อยถ่ายลาวปานใดนะคะทุกคน หนึ่งแหละค่ะ พ่อใหญ่กี้ลาวบ่ได้เป็นบุคคลสาธารณะนะคะ เป็นปุ๋ยคนเดียวค่ะที่เฮ็ดเพจ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะจ้ะ เฮาก็ต้องให้เกียรติลาวนำนะคะ บัดลางเทื่อเนาะจ้ะ สังคมที่ปุ๋ยอยู่กับสังคมของพ่อใหญ่กี้มันบ่คือกันค่ะ จะถ่ายคลิปก็ต้องถามเพิ่นก่อนเนาะจ้ะ ว่าเพิ่นสิเอานำบ่ เพิ่นสิถ่ายนำบ่ อิหยังจั่งซี้ ก็นั่นล่ะจ้ะ บางช่วงปุ๋ยก็จะบ่ได้ถ่ายพ่อใหญ่กี้ให้เห็นเลยนะคะ จนมีคนถามเนาะจ้ะว่าพ่อใหญ่กี้ไปไสว่าซั่น บัดลางเทื่อก็คือพ้อกันทุกมื้อค่ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่าย แต่ว่าช่วงนี้พ่อใหญ่กี้ลาวบ่อยู่เด้อจ้ะ ลาวไปกรุงเทพฯนะคะ เอาล่ะจ้ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็คงต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า